เรื่องนี้ผู้จัดเหรอ
ใช่ครับจริงๆนะ
เออ
เขินๆเหมือนกันเนาะเรียกว่าผู้จัดแต่จริงๆเราเป็นส่วนหนึ่งบริษัทครับเรียกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งบริษัทดีกว่านะครับของ Idol Factory ที่แบบว่าเรียกว่ารับเป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เราแบบว่าทำผลิตกันขึ้นมาก็เป็นแอบหลงรัก
เออเออเออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
The Series ครับก็
จริงๆเอออ่ะโอเคอ่ะต่อ
ครับ ตอนนี้ก็ วันนี้เราได้ดูในโรงแล้ววันแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเรียกว่าเป็น pre ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเต็มๆในวันที่
ค่ะ
11 นี้แล้ว11 กุมภาพันธ์นะครับผมที่ช่อง 3 HD ตอน 5 ทุ่มครับ
จริงๆแล้วกับการก้าวเป็นผู้จัดนี่คือเร็วมากนะ
ผมยังรู้สึกว่าช้าเลยนะเพราะในส่วนตัวผมอะปณิธานผมแบบผมมองไว้แบบใหญ่มากอะ
อ้าวเหรอ อืมอืม
ข้อหนึ่งเลยคือที่เราเลือกทำตรงนี้ครับเราอยากจะผลักดันในเรื่องของ LGBTQ+ ในเรื่องของความเท่าเทียมต่างๆซึ่งในณตอนนี้ครับผมอย่างผมเริ่มต้นตอนเนี้ยผมเริ่มต้นตอน
อืม ค่ะ
20 ต้นๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงที่ขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่
อืม
ซึ่งบางทีผม 70 แล้วอะบางทีมันไม่ไหวที่จะขับเคลื่อนแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเราไม่รู้เหมือนกันใช่ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เริ่มต้นก็ยังช้าไปนะ
อืม
จริงๆอยากเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบ15-16เลยอะ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ตอนนี้นักแสดงแบบในสังกัดหรือในค่ายอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะไหม
ครับ ตอนนี้ครับที่ประกาศแล้วเนาะประกาศแล้วประมาณ9คนครับแต่เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ก็มีมากกว่า9แล้วแหละใช่ครับเดี๋ยวรอประกาศการนักแสดงจากในอย่างเรื่องนี้เองเรื่องแกร็บเองหรือว่านักแสดงอีกหลายๆเรื่องใช่ครับ
อืม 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 จริงๆแล้วอะถ้าหนังมันประสบความสำเร็จอะจริงๆตัวนักแสดงอะ เขาก็ต้องดังต้องมีชื่อเสียงตามแต่ตอนเนี้ยกระแสวายกระแสเลสอะไรมันเยอะมากจะผลิตออกมาทำยังไงดีอะเออให้นักแสดงเรามันมีชื่อเสียงเป็นที่ถูกจัก
ครับ ครับ จริงๆข้อหนึ่งเลยครับ ในเรื่องตรงนี้ข้อหนึ่งเลยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมันคือในเรื่องของหนึ่งคือความฝันของน้องๆ
อืม
สองก็คือในเรื่องของว่าความสุขของผู้ชมทุกคน
ค่ะ
แล้วเราอะครับจะทำยังไงให้ผู้ชมทุกๆคนอะรู้สึกว่ามีความสุขไปกับในทุกๆเรื่องที่เราทำหรือว่าหลงรักกับตัวละครและกับตัวนักแสดงไว้ด้วยกันข้อหนึ่งคือ เราไม่ได้สอนน้องแค่ในเรื่องของแบบว่าในวงการบันเทิงอย่างเดียวแต่เราสอนในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับว่าข้อหนึ่งคือมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ที่ไม่ใช่แค่เพียงว่าเรามาเพื่อเล่นเรามาเพื่ออยากจะมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือเรามาเพื่อเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วส่งความสุขกับทุกๆคน
ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
บทบาทของผู้จัดแล้วก็ที่เราเคยเป็นนักแสดงมาเนี่ยครับมันมีความแตกต่างหรือว่ามันมีอารมณ์แบบแตกต่างกันขนาดไหนพี่เจ
ครับ สุดขั้วครับ <laughs> สุดขั้วเลยว่าตอนที่เรามีโอกาสเป็นนักแสดงอะครับ
อืม
เราก็แบบเหมือนนักแสดงอะจะได้บทที่ทางแบบทีมงานจะทำเอาไว้ให้
อืม
location เขาก็วางไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัดต่ออะไรเราก็รอดูเลยแต่พอเรามาทำตรงเนี้ยเป็นผู้จัดเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทีมงานเองเงี้ย
อืม ครับ
โหตั้งแต่บทอะกว่าจะได้บทบทหนึ่งมาโอ้เลือดตาแทบกระเด็นครับจนกระทั่งแบบพอถ่ายเองในแต่ละวันการประชุมเบรกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เล่ามาว่าแบบมันก่อนหน้านี้ที่แบบให้น้องๆทุกคนกว่าจะให้แบบพอเรารักแสดงเราไปเล่นทุกอย่างเขาทำให้หมดแล้วแต่เนี่ยคือเราที่เป็นคนคิดเพื่อที่จะไปทำอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันคือคนวางแผน
อืม อืม อืม
กับคนทำอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเสมือนมันเหมือนบุญกับบูอะครับ
อืม
บุญกับบูจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยใช่พอมาตรงเนี้ยนักแสดงก็เหมือนเป็นตัวบู
อืม
คนทางทีมงานก็เหมือนเป็นตัวบุญอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
อืม
ประสบการณ์ในวงการของเรานี่มีกี่ปีได้กี่ปีแล้วแล้วก็
3 ปีเกือบ4แล้วครับใช่
อืมได้มาถ่ายทอดอะไรให้กับน้องๆบ้างไหมเออ
ผมว่า เยอะเหมือนกัน
อืม
ในมุมมองในการเจอในการปรับตัวต่างๆอะไรเงี้ยน้องๆบางคนอาจจะยังเพิ่งแบบว่ามีแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็แบบเขาอาจจะเขินๆงงว่าฉันต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เป็นการแบบแชร์กันครับหรือว่าอย่างที่บอกกันเรื่องการเป็นตัวอย่างที่ดีการแชร์ในมุมความคิดที่เราควรจะทำในทิศทางที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยใช่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการแสดงต่างๆที่ผมรู้สึกผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็อาจจะแชร์ในมุมว่าเอ้ยตรงเนี้ยพี่เคยเป็นอย่างนี้มาลองเอาไปแก้ดูไหมลองไปทำดูไหมในวิธีพี่นะอาจจะไม่ดีก็ได้ลองปรึกษาคุณครูดูเพราะสุดท้ายครับอย่างในเรื่องเนี้ยเราก็ให้
อืม ค่ะ อืม
พี่โค้ช acting อะครับครูกล้ามาช่วยในทำเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คือเวลาการออกงานเนี่ยการวางตัวการ take care ทักทายสอนด้วยไหม กับนักแสดงเออ
อ๋อมีบ้างครับน้องๆอาจจะงงว่าแบบว่าคืออันเนี้ยเป็นคำถามบ่อยมากเวลาเราเดินมาครับเราควรจะ bye bye หรือควรจะสวัสดีก่อนดี <laughs> ซึ่งผมก็บอกกับน้องไปว่าแม้แต่พี่เองพี่ก็อะไรอะไรอะไรคิดได้ก่อนตอนนั้นเอาสิ่งแรกที่เราจะคิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีครับก็มีบ้าง
เอ อๆๆ
เรา
ใช่
ดูโตขึ้นไหมพี่ Saint ในการที่มารับหน้าที่เป็นผู้จัดนี้
เรียกว่าแก่ขึ้นก็ได้ <laughs> ก็จริงๆผมมองว่ามันเป็นหน้าที่อะครับเราเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราแบบอาจจะเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับว่าการที่แบบว่าเราจะต้องแบบว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราอาจจะยังเราไม่จำเป็นต้องท่องสูตรคูณก็ได้นะแต่ว่าพอมันเรียนเลขมาสักหนึ่งอะมันต้องท่องสูตรคูณให้ได้อะเหมือนกันที่คือก็เหมือนมีหน้าที่ที่แบบต้องท่องสูตรคูณให้ได้ขึ้นมาประมาณนั้นครับ
อา อืม อือๆๆ อืม เรามีแอบคิดไหมครับว่าน้องจะไม่เชื่อถือเราเพราะด้วยความเราก็อายุน้อยอย่างเงี้ยจะสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีการคิดไหมพี่
ในมุมผมคือเราแชร์เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับก็มันเป็นสไตล์เพื่อนกันเพื่อนแชร์กันเพื่อนคุยกันอ่ะบางทีเวลาคุยกันจริงๆผมจะมีพี่เชนด้วยพี่เชนเป็นผู้ใหญ่เป็นหลักในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
น้องๆก็จะคุยกับพี่เชนในมุมผู้ใหญ่แต่ในมุมเพื่อนบางทีแชร์กันว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเจอแบบเนี้ยเราจะแบบยังไงดีในมุมของแบบนักแสดงด้วยกันก็อันนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้นะน้องๆก็คุยกับพี่เชนด้วยว่าอันนี้เซนเสนอมาแบบนี้ <laughs> ได้ประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้ Saint ดู happy มากภูมิใจปลื้มปิติมากขนาดไหนคะวันนี้
ครับ ดีใจมากครับ <laughs> เรียกว่าแบบมันเป็นความสำเร็จแรกของเราด้วยอ่ะใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าการทำซีรีส์อะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน
อืม
ไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งเราเป็นนักแสดงเราจะผันตัวออกมาจากนักแสดงสู่การมาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นไปกับตัวมันในตัวด้วยครับ
แล้วงานแสดงเราจะ fade ไหม
ไม่เฟดครับรับเหมือนเดิมครับรับเหมือนเดิมปีนี้ก็เจอกันหลายเรื่องอยู่
ไม่ fade เออ เออๆ
แน่นอนว่ากลางปีเนี่ยที่ถ่ายจบไปแล้วเนาะที่ว่าจะฉายกำหนดฉายออกมาแล้วก็จะมี2เรื่องครับที่ให้ดูกัน
ค่ะ
Sing Again เองแล้วก็เป็นซีรีส์ของทาง Netflix เองอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่อยๆครับเดี๋ยว ไม่เกิน2เดือนเนี้ยครับช่วงนี้ผมเวิร์กช็อปเรื่องใหม่อยู่แล้วก็น่าจะได้ดูกันอะไรเงี้ยก็เริ่มถ่ายทำกันแล้วได้ดูกันแบบน่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยเรื่องต่อๆไปประมาณนั้นครับ
อืม อืม อันนี้จะหลุดแนวแบบจิ้นไหมสายวายอะไรเงี้ยคือหลุดเป็น
อันนี้เป็นละครชายหญิงครับที่รับไว้เป็นละครชายหญิงใช่
อา แฟนคลับเขา happy ไหมอะถ้าเราหลุดออกมาจากนั้น
happy นะครับเพราะว่าตั้ง ตอนที่เล่นมาอย่างเรื่องชายหญิงเรื่องแรกที่ผมเล่นก็คือเรื่อง Red Fire Ghost
อื ม
Red Fire Ghost เองที่เล่นกับคุณออน BNK ก็กระแสตอบรับดีนะครับแฟนๆหลายคนก็แบบชอบอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เรื่องใหม่นี้ก็พลิกบทบาทอีกก็เป็นอีกรูปแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม
ล่าสุดที่เป็น Sing Again ก็เป็นหนังเต้นครับ
อืม
หนังเต้นแบบสู้เพื่อฝันอะไรอย่างงี้ใช่ก็เป็นอีกรูปแบบนึงแฟนคลับก็ให้กระแสตอบรับดีมากครับจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยแบบให้กระแสตอบรับดีตลอดเลย
อืม กลัวไหมอะว่าสมมุติว่าดาราสายวายมาอย่างเงี้ยรับสายวายมาแล้วแฟนคลับอาจจะไม่อินบทบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่กลัวนะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดอะครับมันคือการที่ว่า แม้มีเพียงหนึ่งคนดูอะเราก็ต้องเล่นเพราะเราเล่นเพื่อให้เขามีความสุข
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเราโฟกัสว่าจำนวนคนหรือว่ากระแสขนาดนั้นอะมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกไม่ดีก็ได้นะรู้สึกแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นผมโฟกัสในเรื่องของว่าผมจะส่งความสุขให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดฉะนั้นเราต้องทำการบ้านการเป็นตัวละครให้ได้ดีที่สุดประมาณนั้นครับ
ค่ะอะเดือนว่าเดือนนี้กุมภา
ครับ
เออ
เรื่องในความรัก
ยังไงเออ
ใช่
นั่นแหละเดือนแห่งความรักนะว่ายังไงดีกับความรักอะไรของเรา
ของผมใช่ไหม เหมือนเดิมครับยังคงยืนยันว่าเปิดโอกาสเหมือนเดิม <laughs> ยังคงโสดเหมือนเดิมครับแต่ก็อยากมีความรักกับเขาเหมือนกันใช่ก็ไม่ได้ปิดนะเปิดอะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันจังหวะชีวิตหรือว่าอะไรมันอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ก็เปิดครับเปิดแบบพร้อมที่จะแบบเรียนรู้กับทุกๆคนใครที่แบบเข้ามาแล้วมันถ้ามันเขาเรียกว่าคลื่นมันตรงกันเนาะมันจูนมันตรงกันเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันแต่ผมว่าก็
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยนะ ใช่ตอนนี้ไม่มีหรือไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับใครคุยก็คุยไปเรื่อยคุยเล่นไปเรื่อยแบบว่าแบบชวนกันแบบสมมติกับแก๊งอะไรเงี้ยควรกินข้าวนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ว่าใครชอบใครไม่ชอบอะไรยังไง
อืม
อาจจะแบบเป็นคน nonsense เรื่องนี้ด้วยผมรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบ nonsense ในเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ว่าชาวบ้านมาชอบหรือใครเข้ามาจีบใช่มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือไม่ได้ติดต่อกันแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยมากกว่าประมาณนั้น
งั้นสเปคของเราล่ะคนแบบไหนที่แบบที่เราอยากให้เข้ามาในชีวิต
ผมมาขอแค่คนเข้าใจเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือความเข้าใจคนที่เราอยู่ด้วยเราสบายใจเข้าใจและมีความสุขเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคือสมมติสเปคอะครับหล่อสวยเงี้ยเด็กๆอะเรารู้สึกเราแบบอยากจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายเราจะเข้าใจคำว่าหล่อสวยไม่สำคัญสำคัญที่สุดท้ายแล้วคนนี้คนที่เราสบายใจที่สุด
อืม
ประมาณนั้น
อย่างพี่เซนเนี่ยโตในการทำงานแล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมติมีใครมีหวานใจอย่างเงี้ยฮะเราจะมีเวลาแบบดูแลเขา
ครับ
take care เขาอย่างงี้ไหมพี่เซน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าตอนมีจะเป็นยังไงแต่ว่าสันนิษฐาน
อืม
ก็น่าจะแบบผมเป็นคนชอบ take care มากอะไรเงี้ยก็คงจะแบบพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบถ้าตัวไม่ถึงของต้องถึงละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาหารขนมอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
เอาเป็นว่ากุมภาก็อยากมีคนกุมมือสักทีนะ
อยากมีคนกุมมือเหมือนกันครับกุมใจผมด้วยเนี่ย <laughs> นะครับผมแต่อยากกุมมือนะครับกุมมือมาดูแอบหลงรักกับวันที่11กุมภาพันธ์นี้นะครับรับวาเลนไทน์นี้ประมาณนั้น
โอเคขายของเก่ง
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
โอเค